การดื่มนมตามเวลาที่เหมาะสม การดื่มนมอยู่เป็นประจำ เป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน แต่จะดื่มนมอย่างไรให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากนมมากที่สุด ควรแบ่งเวลาในการดื่มนมเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ช่วงเช้าระหว่างเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า เป็นช่วงที่ลำไส้ใหญ่เริ่มทำงาน การดื่มนมเปรี้ยวในช่วงเวลานี้จึงเหมาะสมที่สุด เพราะจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยวจะไปช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ใหญ่ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วงเวลาเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า เป็นเวลาที่กระเพาะอาหารเริ่มทำงาน และร่างกายเริ่มต้องการพลังงาน เพื่อนำไปใช้ในกิจวัตรประจำวัน ช่วงเวลานี้ควรดื่มนมพาสเจอร์ไรซ์หรือนมรสมอลต์จะดีที่สุด ช่วงเวลาเก้าโมงถึงเที่ยง เป็นช่วงเวลาที่สมองเริ่มต้องการการกระตุ้นอย่างเต็มที่ การดื่มโยเกิร์ตไขมันต่ำจะช่วยกระตุ้นสมองได้ดีที่สุด ช่วงเวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสามโมง เป็นช่วงเวลาการทำงานของระบบย่อยอาหาร ของกระเพาะกับลำไส้เล็ก กระเพาะจะเริ่มหลั่งกรดออกมาในเวลานี้ การดื่มนมเปรี้ยวในช่วงเวลานี้จะไปช่วยให้ลำไส้เล็กย่อย และดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญควรดื่มหลังอาหาร ช่วงเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น เป็นช่วงเวลาการทำงานของกระเพาะปัสสาวะ ควรเลือกดื่มนมเปรี้ยวอีกครั้ง เพื่อไปช่วยกระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะขับของเสียออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วงเวลาห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม เป็นช่วงเวลาของการกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด และเยื่อหุ้มหัวใจ ร่างกายกำลังต้องการวิตามินซีกับวิตามินอีสูงมาก และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรทานอาหารในมื้อนี้หนักเกินไป เพราะฉะนั้นการเลือกดื่มนมเปรี้ยวในช่วงเวลานี้จึงเป็นอีกช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ช่วงสุดท้ายของวันหรือตั้งแต่สามทุ่มถึงห้าทุ่ม เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการความอบอุ่นและแคลเซียม เพราะฉะนั้นการดื่มนมอุ่นๆในเวลานี้จึงเหมาะสมที่สุด และเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีที่สุดอีกด้วย ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากค่ะ